นี่ ถ้ากุญแจไม่ได้อยู่ในระยะ สัญญาณไฟจะเตือนขึ้น แล้วถ้ากุญแจอยู่ในระยะ นี่ ง้างเบาๆ เปิดได้เลย แล้วเวลาปิดให้ง้าง นี่ขึ้นมาแล้วกดลงไป แล้วปิดเบาๆ แค่นี้ อย่าไปกดโดยที่ไม่ได้ง้างนะ เขี้ยวนี่มันจะเสียนะ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ง้างแล้วเรากดลงไปอ่ะ มันจะกึดกึดกึด เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขี้ยวเนี่ยมันก็จะเสียอีก ถ้าก่อนที่เราจะปิดเราง้างหน่อยนึงแล้วมือกดลงไปนิดเดียวเองเนี่ย มันจะล็อกได้แล้วเนี่ย นี่ เห็นไหม แล้วตอนจะปิดก็ง้างแล้วกดลงไปแล้วก็ปล่อยลง แล้วถ้าดับเครื่องแล้วแต่สวิตช์ยังไม่ได้ปิด มันก็จะเปิดไม่ได้นะ เห็นปะ ถ้าดับเครื่องแล้วสวิตช์ยังไม่ได้ปิด มันก็จะเปิดไม่ได้ ต้องปิดสวิตช์ถึงจะเปิดได้ แล้วคุณถ้าปิดสวิตช์แล้วเราปิดไว้เนี่ย มันมี time ของมัน มันจะอยู่ประมาณ 1 นาที ฝาถึงจะล็อกนะ ไม่ต้องไปตกใจนะว่า เอ้า ดับเครื่องแล้วปิดแล้วทำไมฝาไม่ล็อก มันจะใช้เวลาประมาณ 1 นาที ประมาณนะ 1 นาที เดี๋ยวมันจะล็อกเองอัตโนมัติ โอเค ตามนี้นะ